ไม่นั่งด้วยค่ะ
ชื่ออะไรนะป๋าชื่ออะไร
ชื่อจุกครับ
พี่จุกเนาะจุกอายุเท่าไหร่แล้ว
52ครับ
52ผม54แล้ว
อยู่บ้านเดียวกัน
อยุธยาเหรอ
ครับ
เอออยู่ที่ไหนอ่ะ
ผมอยู่ภาชีครับ
ผมมาเกิดภาชี
ผมอยู่ภาชี
ผมเกิดภาชีเลย
พี่เข้าไปได้นะคะ
ผมย้ายจากกรุงเทพเนี่ย
จะได้ลง
ผมอยู่ดอนเมืองใช่ไหม
แล้วพี่เข้าไปทีหลัง
เกิด 8 ตุลา 14 2514
16ครับ
ให้เสร็จก่อน
ที่อนามัยภาชี
อ้าวครับ
พ่อผมเขาย้ายมาเป็นจากหัวหน้าไปรษณีย์ หัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์เสนามาอยู่หัวหน้าที่ทำการไปรษณีย์ภาชี แต่ไม่รู้ย้ายปีไหนนะแต่ผมไปเกิดที่ภาชีนั่นแหละ พ่อแม่ปู่ย่าตายายอยู่บ้านแพน เสนา
เนี่ยผมภาชี
โอ้คนเดียวคนที่เดียวกัน ไปงั้นเดี๋ยวเราไปภาชีด้วยกัน มีชีบ้างไหนเนี่ยไม่มีใช่ไหม เอ้า เดี๋ยวขออนุญาตเดี๋ยวทำให้นะ
ครับ
ผมบ้านเดียวกันอยู่แล้วนี่เกิดภาชีป่ะ
ไม่ได้เกิดภาชี
แต่คนแถวๆนั้น
เกิดโรงพยาบาลเด็กเนี่ยฮะ
อ๋อแล้วเราไปอยู่ภาชีทำไม
ย้ายตามไปดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่ภาชี
พ่อแม่อยู่ที่ไหนคนอยุธยาป่ะ
คุณพ่ออยุธยาครับ
อ๋อ แล้วเราไปอยู่
ผมย้ายไปตอน
แล้วเราเกิด16ปีอะไร
ปีฉลูครับ
ปีไม่เกิดที่ไหนอ่ะ
กรุงเทพ
อ๋อโรงพยาบาลเด็กใช่ไหม
จริงๆเกิดโรงพยาบาลหญิง
เดี๋ยวดูให้นะเดี๋ยวขออนุญาต พี่จุกนะลงคลิปในโซเชียลเป็นวิทยาทานนะขออนุญาตไม่ลบคลิปไม่ตัดคลิปนะไม่เบอร์หน้าลืมไปแล้วไอ้นี่ไม่เบอร์หน้าก็ เดี๋ยว ขอให้รวยๆนะพี่จุกนะ ไปเป็นธรรมทานคนอ่ะพี่จุกหันหลังหน่อยเดี๋ยวผมขออนุญาตเอาเท้าวางหน่อยได้ไหม
ได้
แล้วสื่อเป็นงานว่าเป็นอะไรพี่จุกมีความเชื่อว่าเป็นอะไรเหรอ เชื่อว่าตัวเองเป็นอะไรอ่ะ โดนของเหรอ
ใช่ครับผม
มันเป็นอาการเป็นไงพี่จุก
มันเป็นมา8 ปีแล้วครับ
อาการเป็นไง
มันก็อึนๆมึนๆตัวเหม็นมั่งน้ำมันออกมั่ง
อ๋อ ขอตรวจดูก่อนนะ
ครับ
เดี๋ยวผมขอดูทางในก่อนนะว่ามัน มีอะไรแฝงอยู่เดี๋ยวดูแป๊บนึง โอ้ ผู้หญิงทำของใส่เป็นน้ำมันพายโดยตรง
ถูกต้อง
บอกเลยนะ
ถูกต้องครับ
ใช่ไหมเป๊ะไหม
เป๊ะฮะ
ต้องขับน้ำมันพายก่อน ขวานหลวงพ่อกล้วยขับดีกว่า ขอเบาๆนะพี่นะไม่เจ็บไม่เจ็บ
ไม่เป็นไรครับ
ที่หูเป็นร้อยเลย
ผมรู้ว่าเบอร์มันเป็นเบอร์ต้นของ ประเทศไทยที่ทำ
อ๋อที่ทำเราใช่ไหม
บ้านอยู่ดอนเมืองสำนักมันอ่ะ
ไม่เป็นไรนะอย่าไปนั่นเลย อโหสิกรรมกันไป
ผมไม่อยากยุ่งมันเยอะ
อโหสิกรรมกันไป หน้าที่ผมก็ขับให้ออกไปเนาะ
ครับ
นี่ก็จะดีถึง 80% ละ
ครับ
เดี๋ยววันหลังมาก็เดี๋ยวจะขับให้เรื่อยๆนะพี่นะ
ได้ครับอาจารย์
จะขับให้เพราะมันเยอะเหลือเกินนี่มีเท่าไหร่เดี๋ยวสื่อก่อนนะ ที่หงอะไรเนี่ย ผีไต้หง350ท่านพญานาคอีก10นั่นนะ อันนี้ขับออกไปเยอะแล้วนะ
อือฮึ
จะดีถึง 80% แล้วคราวนี้
ครับอาจารย์ครับ ก็เหมือนบ้านเดียวกัน
ดูแลกันเต็มที่อยู่แล้ว ดูแลทุกคนเสมอเหมือนกันหมด
ครับผม
ผมหัวนะ อ้าวเดี๋ยวดูพี่ลงไหม
นะ
ให้นิดนะให้นิดนะ
เดิน นะ
ร้อนอีกทีนะ เดี๋ยวดูพี่ลงไหม
โล่งครับ กลับก่อนนะ
ดีแล้ว แวะมาละ
ครับผม
ครับได้ถึงนะ ว่างๆแวะมาเดี๋ยวช่วยเรื่อยๆนะ เคลียร์เรื่อยๆเดินทางปลอดภัยนะอยู่ด้วยกัน สวัสดี
เดี๋ยวผมจะไปดูคลิปผมเอง
รออยู่แล้ว